การงานโดดเด่น ความรักสุขสมหวัง ท่านที่รอความรักอยู่ มีโอกาสสมหวังสูง มารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ หมอดูราหูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ และจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงประจำปีของปี 2566 นะครับ เป็นครึ่งปีแรกนะครับ ใครที่ทราบลัคนานะครับ ก็ให้ดูที่ลัคนาตุลนะครับ ใครที่ไม่ทราบก็ให้ดูที่ราศีนะครับ ชาวราศีตุลเนี่ยเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมนะครับ ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ชาวราศีตุลนั้นนะครับ เป็นคนต้นธาตุลมนะครับ เป็นราศีที่ 7 ของดวงโลกในภพปัตตานินะครับ ทำให้ชาวราศีนี้ไม่ชอบหยุดนิ่ง เป็นคนมีหลักการและก็เหตุผล ชอบให้คนอื่นเอาอกเอาใจมากกว่าเอาใจคนอื่นนะครับ ชาวราศีนี้นะครับ มีหัวก้าวหน้ารักความทันสมัยนะครับ ลึกๆแล้วก็เป็นคนที่ขี้เหนียว แต่ก็ชอบใช้จ่ายเพื่อตัวเองนะครับ ชอบใช้จ่ายเกี่ยวกับสิ่งที่มีความสวยความงามอะไรประมาณนี้นะครับ ชาวราศีตุลนะครับ ในครึ่งปีแรกเนี่ย ในช่วงต้นปีนะครับ ท่านจะได้ ทำงานเกี่ยวกับโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับ ธุรกิจออนไลน์ หรือว่างานออนไลน์ หรือว่างานที่เป็นแนวก็เรียกว่าเป็น background ให้คนอื่นเขานะครับ ท่านจะได้ทำอะไรที่เป็น แปลกๆใหม่ๆนะครับ ที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนนะครับ เป็นช่วงที่ดีอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าพระราหูเนี่ยโคจรมาพบกับพระเกตุนะครับ เป็นการรวมร่างนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ ปกติพระเกตุกับพระราหูเนี่ยนานๆจะมาเจอกันสักทีหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงต้นปีที่มันมาโคจรกันมาเจอกันพอดีเหมือนกันนะครับ หมายความว่าไงครับพระเกตุเจอกับพระราหู คือเดิมทีเนี่ย พระราหูเนี่ยโดนพระพฤหัสนะครับ ใช้จักรเพชรตัดขาดเป็น2ท่อนใช่ไหมครับ ก็ครึ่งหนึ่งก็กลายเป็นพระเกตุนะครับ ในส่วนหางนะครับ ก็อีกครึ่งหนึ่งก็คือพระราหูนั่นเองนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยพระราหูจะไม่ค่อยเห็นหางใช่ไหมครับ ก็คือนั่นคือพระเกตุนั่นเองนะครับ ซึ่งคราวนี้พอมารวมร่างกันเนี่ยหมายความว่าไง หมายความว่าพละกำลังกลับมาอย่างเต็มที่นะครับ มีความเขาเรียกว่ามีความกระตือรือร้น มีความแข็งแกร่งในการทำงานนะครับ มีพลังในการทำงานนะครับ แล้วทำให้งานเนี่ยค่อนข้างจะเข้ามาดีนะ ด้วยอิทธิพลของดวงดาวสองดวงนี้นะครับ งานเข้ามาดีเหลือเกิน งานเข้ามาอย่างบ้าคลั่งนะครับ ทำกันแทบไม่หวาดไม่หวั่นไม่ไหวนะครับ แต่ว่างานทั้งหมดทั้งสิ้นที่เข้ามานี้นะครับ ก็ จะนำพาซึ่งความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของท่านมาด้วยนะครับ แล้วก็งานที่ทำเนี่ยมันก็สำเร็จไปในทิศทางที่ดีนะครับ ไม่ออกนอกลู่นอกทางนะครับ แต่ว่ามันก็จะเหน็ดเหนื่อยอยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับ ในช่วงวันที่1นะครับ มีดาว พระเสาร์นะครับย้ายเข้าราศีกุมนะครับ ส่งผลให้งานของท่านเนี่ยเริ่มงานที่ท่านเริ่มทำไว้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ส่งผลไปสู่ความสำเร็จที่ดีนะครับ เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกับพระราหูนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรเนี่ยท่านก็จะมีเพื่อนมาคอยช่วยนะครับ เพื่อนมาคอยสนับสนุน เพื่อนมาช่วยมาคอยผลักดันนะครับ แต่ความสำเร็จนั้นจะเป็นความสำเร็จที่แบบเป็นของพระเสาร์นะครับ ก็คือว่าค่อนข้างจะยืดเยื้อยาวนานอยู่สักหน่อยนะครับ จะไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะครับ ต้องใช้ความพยายามนะครับ ต้องใช้ความลำบากอยู่สักนิดหน่อยนะครับ จึงจะได้มานะครับ คือให้คุณแบบดาวเสาร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต้องเอาเหงื่อไปแลกมาถึงจะได้นะครับ จากนั้นนะครับพอหลังวันที่ 19 เมษายนนะครับ หลังวันที่ 19 เมษายนเนี่ยนะครับ ดาวพระพฤหัสนะครับ ย้ายมาเป็นราชาโชคในราศีเมษนะครับ ประกอบกับมีดาวอาทิตย์นะครับ โคจรมาเป็นมหาอุดอีกนะครับ ในราศีเมษเล็งลัคนาของท่านนะครับทำให้ตัวท่านนี่มีพละกำลังมากนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสกับพระอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่มิตรกันนะครับ แล้วก็เล็งลัคนาของท่านนี่ มันทำให้เกิดเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับทำให้งานของท่านเนี่ยโอ้ดีอย่างมากนะครับ มีโอกาสนะครับ วางตัวให้เป็นผู้นำ ในการทำงานในทีมนะครับ หรือว่าในองค์กรก็แล้วแต่นะครับ ช่วงนี้โดดเด่นมากในเรื่องของงานนะครับ อีกทั้งนะครับ ท่านมีเกณฑ์ได้ ทำงานเกี่ยวกับงานติดต่อประชาสัมพันธ์นะครับ ติดต่อกับคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้ท่านเนี่ย เมื่อติดต่อมากขึ้นนะครับทำให้คนอื่นเนี่ยเห็นว่าท่านเนี่ยสามารถทำงานได้นะครับ แล้วก็เริ่มยอมรับในตัวท่านนะครับ ทำให้เขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวท่าน แล้วก็กลับมาสนับสนุนตัวท่านนะครับ อีกทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคใช่ไหมครับ หมายความว่าเจ้านายเนี่ยก็จะเมตตาท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ เจ้านายจะให้การสนับสนุนท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ให้คำแนะนำท่านนะครับ ให้การปรึกษา ให้คำปรึกษากับท่านนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านเนี่ย ได้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่อไปนะครับ หรือว่าในบางท่านเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ในหลักสูตรระยะสั้นนะครับ บอกได้เลยว่าในช่วงของครึ่งปีแรกเนี่ยเป็นช่วงการงานที่ดีมากของท่านเลยนะครับ หรือว่าใครที่คิดจะเรียนต่อนะครับ ก็สามารถลงเรียนได้เลยนะครับ สามารถศึกษาความรู้ได้เลย ไม่ต้องรอแล้วนะครับ ดวงมันมาแล้วนะครับ ช่วงนี้ดาวพฤหัสเป็นราชาโชคครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ มกราคมนะครับ การเงินของท่านยังกลางๆนะครับ อยู่ในเกณฑ์กลางๆทรงๆนะครับ พอมาถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ การเงินของท่านเนี่ยถือว่าดีนะครับ มีรายได้เข้ามาหลายช่องทางนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยเริ่มทำงานเยอะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับทำให้รายได้มันก็มาตามเงินนะตามงานที่ทำนะครับ เงินมาตามงานนะครับ แล้วพอมาในช่วงมีนาคมเนี่ยการเงินก็กลับมาทรงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมาดีสุดๆพีคสุดๆนะครับในช่วงของเมษายนนะครับก็คือในช่วงที่ ดาวพระพฤหัสนะครับเจอกับดาวอาทิตย์นะครับช่วงนั้นเนี่ยโอ้บอกได้เลยว่าสุดยอดมากนะครับในเรื่องของการเงินของท่านนะครับในเดือนเมษายนนะครับจะดีไปแล้วหลังวันที่19นะครับแต่ก็ต้องเสียก่อนนะในช่วงเมษายนเพราะว่าการเดินทางมันเยอะเนาะอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ในเดือนของเมษายนช่วงนั้นนะครับท่านเหลือเก็บแน่นอนการเงินของท่านครึ่งปีแรกถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ หรือว่า ในบางท่านนะครับผู้ใหญ่ก็จะให้การเมตตาเป็นพิเศษในเรื่องของการเงินนะครับได้รับมรดกหรือว่าได้รับการเมตตาได้รับช่องทางใหม่ๆจากผู้ใหญ่ให้มีช่องทางในการทำมาหากินมากขึ้นในช่องทางในการมีรายได้มากขึ้นหรือถ้าใครมีรายได้น้อยเนี่ย ก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ครับช่วงนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะครับก็จะได้งาน มาทำได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ นี่คือหลักการเลยนะครับ หรือว่าใครที่แบบไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้คบคนที่อายุมากกว่าเขาไว้ช่วงนี้ก็จะได้เงินดีนะครับเข้าหาท่านไว้นะครับเจ้านายที่อายุมากกว่าอะไรอย่างนี้นะหรือว่าเจ้านายที่ดูลักษณะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ ในช่วงนี้ก็จะดีมากนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับความรักในช่วง ในปีนี้ของท่านเนี่ยหลังจากวันที่19เมษายนไปแล้วอีกเช่นกันนะครับความรักของท่านเนี่ยถึงช่วงสุกงอมแล้วนะครับท่านที่อยู่ในโหมดโสดสนิทมานานเนี่ยนะครับหรือว่าอยู่ในโหมดเหงาเหงาเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ท่านอาจจะชอบบ่นว่าโอ้รักแรกพบบัดซบที่สุดอะไรประมาณนี้นะโอ้มันเศร้ามากเลยเรื่องของความรักเมื่อไหร่จะสุขสมหวังสักทีนึงตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วครับฟ้าเปิดโลกสว่างแล้วครับดาวพฤหัสมาอีกแล้วก็เป็นราชาโชคอยู่ในภพ คู่ครองของท่านนะอยู่ในภพของคนรักของท่านนะครับเพศตรงข้ามของท่านเนี่ยมันดีมากๆนะ หากเจอใครที่ถูกใจเนี่ยก็เล็งได้เลยเดินเข้าไปหาได้เลยนะครับมีโอกาสสมหวังสูงมากนะครับ แต่หากถามว่า กดไลค์คือถูกใจแล้วต้องกดอะไรถึงจะถูกรักไอ้นี่ผมแนะนำได้เลยว่า ต้องเข้าหาผู้ใหญ่เข้าหาทางผู้ใหญ่ นะครับให้ผู้ใหญ่แนะนำให้หรือว่าเข้าไปทางหาคุณพ่อคุณแม่เขาก่อนถึงจะถึงตัวเขาได้อะไรอย่างนี้นะเข้าทางผู้ใหญ่หรือว่าให้ผู้ใหญ่แนะนำให้ก็ สมมุติว่าชอบใครก็เข้าหาผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับหรือแม้แต่กระทั่งว่าถ้ามี2คนจะเลือกใครนะครับก็ให้เลือกคนที่อายุมากกว่านะครับในช่วงนี้นะก็จะมีโอกาสสมหวังกับความรักค่อนข้างจะสูงนะครับในช่วงนี้นะ แล้วก็ ท่านที่ มีคู่แล้วก็ระวังไว้เหมือนกันนะก็ระวังมือที่3ไว้ในช่วงดังกล่าวเช่นกันดวงมันแรงเรื่องความรักดวงมันแรง เดี๋ยวระวังบ้านแตกนะครับบ้านแตกแล้วจะลำบากใจนะครับก็สานสัมพันธ์ด้วยความรักที่ดีนะครับส่วนใครที่จะมีลูกนะครับบอกได้เลยว่ามีโอกาสมีลูกสูงมากในครึ่งปีแรกในช่วงของ เดือน6นะเดือน6เดือน5เดือน6นะครับเดือน5เดือน6เดือน5เดือน6ไทยนะก็คือเมษาพฤษภานี่แหละเหมาะแก่การจะมีบุตรมากนะครับหรือว่าใครที่จะหาใครมาเพิ่มสมาชิกใหม่อะไรเงี้ยก็เหมาะมากในช่วงนี้นะครับ พฤษภาเมษานะครับส่วนท่านที่กำลังมองหา มองหาช่องทางใหม่ๆในการทำหากินท่านก็จะเจอ นะครับใครที่ต้องการหาใหม่งานใหม่ก็จะได้งานใหม่นะครับเป็นช่วงที่ดีเป็นช่วงที่ดีนะครับ แล้วถามว่าสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะครับสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะไม่มีอะไรน่ากังวลมากนะครับอาจจะมีเจ็บป่วยหน่อยนึงนะครับในช่วงประมาณ เมษานะครับ ประมาณเมษานี่แหละอาจจะมีช่วงเจ็บป่วยบ้างนะครับเป็นช่วงหนึ่งนะที่เจ็บป่วยนะครับเมษานะเดือนเมษาก็ให้ระวังสุขภาพไว้หน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการพยากรณ์นะครับแบบภาพรวมภาพกว้างๆนะครับก็จะมีบางท่านที่ตรงบ้างบางท่านที่ไม่ตรงบ้าง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของตัวท่านเองนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับทักษะจรประจำปีนะครับการดูดวงของผมเนี่ยเป็นการดูดวงแบบภาพรวมภาพกว้างๆจะมีบางท่านที่ ตรงบ้างบางท่านไม่ตรงบ้างนะครับผมไม่ได้จำเพาะเจาะจงแต่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นการดูแบบภาพรวมๆนะครับโปรดเข้าใจตามนี้นะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ